จักรยาน <coughs> นี่เป็นจักรยานเสือภูเขา Rocky Mountain รุ่น UTEC 70 ที่ข้าพเจ้า ปั่นขึ้นมา บนยอดเขากระหง ในค่ำ วันที่ 21 ตุลา 52 ปั่นขึ้นมาคนเดียว นึกว่าจะพบ หัวหน้าหมาไม่บายลาว กลับไม่พบ ที่เห็นเป็นไฟยาวๆเหลืองๆนั่นเป็นถนน กาญจนวานิช จากหาดใหญ่มุ่งไปสู่ สะเดา ด่านนอก ที่ใช้เป็นทางสัญจรไปถึงยังประเทศมาเลเซีย เปรียบเสมือน ดวงดาวอยู่บนภาคพื้นดิน ลอยระยิบระยับ นี่แหละ เมืองหาดใหญ่ เมืองท่องเที่ยวแห่งภาคใต้ เมืองศรีวิไล หากท่าน อยากจะมาเที่ยวชม ก็เชิญได้นะครับ มีทั้งสถานเริงรมย์มีทั้งธรรมชาติต่างๆ สวยงามมาก เชิญมาเที่ยวได้นะครับผม หากทุกท่านอยากจะมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับ เชิญมาหา เฮียหุย หัวหน้าหมาไม่บายจะนำ ท่านพาเที่ยว โดยการปั่นจักรยานเสือภูเขา ท่องเที่ยวรอบเมือง และปั่นขึ้นยอดเขา คอหง ไปสักการะ ท้าวมหาพรหม พระยืนพระพุทธมงคลมหาราชซึ่งคอยปกป้องดูแลชาวหาดใหญ่ อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งมีเจ้าแม่กวนอิม คอยปกป้องดูแล ด้วย ให้ ชาวหาดใหญ่อยู่อย่างเป็นสุข มีแต่ความสุข ปราศจากโรคภัยต่างๆมีความแข็งแรงมีพลานามัย เศรษฐกิจการค้าการขาย ดีๆยิ่งขึ้น โน่นนะครับไฟสูงๆโน่นนะครับคือ ที่ สถิตของท่านท้าวมหาพรหม ที่ หากใครมาต้องการจะให้หัวหน้าหรือ เฮียหุยหัวหน้าหมาไม่บาย พาขึ้นไปนมัสการโดยการปั่นจักรยานเสือภูเขาขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะลงมายังที่ พระยืน ที่เหลืองอลามสวยงามสว่างไสวอยู่ตลอด ยืนอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พระพุทธมงคลมหาราช คอยเฝ้าปกป้องดูแล ชาวหาดใหญ่ ให้มีความสุข ปราศจากความทุกข์ปราศจากโรคภัยต่างๆอยู่อย่างเยือกเย็นเป็นสุข ถ้าใครต้องการจะมาเที่ยว เชิญติดต่อได้ที่ หัวหน้าหมาไม่บาย หรือเฮียหุยนะครับ และอยากจะขึ้นให้สูงๆยังมีนะครับ น่าจะมองไม่เห็นมั้งเห็นไฟแดงๆช่อง 7จะอยู่สูงขึ้นไปอีก มองไม่เห็นแล้วครับ มืด นะฮะ มันมืดจริงๆนู่นแหละข้างบนนู่นแหละสูงกว่าขึ้นไปอีกนะ ได้เลยนะครับถ้าใครต้องการอยากจะนั่น มียอดเขาให้ปั่นช่อง11ช่อง7หรือติดต่อยัง บูด็อก เสือเค ในกลุ่มของเคซีด็อก หรือหมาไม่บาย นำท่านขึ้นถึงช่อง7หรือช่อง11ได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับหวัดดี